สวัสดีครับท่านผู้ชม กะ มื้อนี้มาหาอยู่หากินนะครับ อยู่แม่น้ำเสียว น้ำเสียว นี่ครับผม กับกระปุกเงี้ยเหม็นเงี้ยปลาแดกนะครับ ออกไม้ครับมื้อนี้ อาตกปลากด จะมีตัวหรือเปล่า แต่ย่ำแรงนะครับพอๆกันย่ำแรงมาหาตกปลากดนะครับ ถึงมาล่องนะครับ นี่ก็เป็นแม่น้ำเสียว นะครับ ก็สิไปไหลลงมุ่นนะครับ น้ำเสียวก็อย่ามาละพูดละครับไหลมาแต่จังหวัดมหาสารคาม ที่มอง อ่างเก็บน้ำแตกแต่เล่นมากพูดละครับ เก็บลง มันยันลงน้ำมันยังเป็นหกขวดเนาะมันยันขึ้นบ่ได้ โอ้โหปลาโดเป็นอะไรเด้อ ปลาโดเป็นอะไรครับ ก็มาล่องเหยื่อปลากดนะครับ น้ำเรื่องไหลแห้ง วันนี้ก็มาสองสามขั้นนะครับมาสามขั้นเบ็ด กับเหยื่อเหม็น ก็จะได้กันมัน ก็สิมาอัปเดตให้ฟังนะครับมาไอ้ โตปลาให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับ สวัสดีครับ